บิสกิตเนี่ยนับว่ามีประโยชน์ในหลาย ๆ คอนเทนต์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น raid ปราสาทหรือว่าผจญภัยบางด่าน เขามีประโยชน์ตั้งแต่ ซี ศูนย์ แล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยเพื่อน ๆ ยังลังเลอยู่ใช่ไหมครับ ว่าจะอัพเป็น ซี สอง หรือว่า ซี หก ดีไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาเล่าให้ฟังว่าพออัพ ซี สอง แล้วคอนเทนต์ส่วนใหญ่จะเป็นอะไร และพออัพ ซี หก แล้วคอนเทนต์ส่วนใหญ่จะเป็นอะไร และมีประโยชน์ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำในราคาถูกสุดๆ มีให้เลือกเติมมากมาย หรือจะเติมเกม Seven Knights RE:BIRTH ในราคาที่คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีแพ็คแถมส่วนลดเติมเกมครั้งถัดไป มีช่องทางในการเติมที่หลากหลายและใหม่ ช่องทางการชำระแบบ S Pay Later เติมเกมถูกคุ้มกว่าใครแถม point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ richmanshop dot com หรือ ไลน์ at richmanshop ได้เลย
ขอแนะนำแอปพลิเคชัน UgPhone แอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆในการบอทเกมโยกังหรือบอทเกมอื่นๆเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ต แอปพลิเคชันนี้เป็นเหมือนการเช่ามือถือนะครับ สามารถปิดโปรแกรมได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ตัวเกมก็จะทำงานไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่ง Sigma ใช้งานอยู่แล้วก็จะมีแพ็กเกจหลายแพ็กเกจเลยนะครับ แนะนำในส่วนของแพ็กเกจ จี วี ไอ พี นะครับ เป็นแพ็กเกจที่มีแรมสี่นะครับ ที่ค่อนข้างจะทำให้เกมเราเล่นอย่างเสถียรนะครับ แล้วก็ลองซื้อในราคาที่เหมาะสมกับตัวคนดูเองนะครับว่าจะซื้อในราคาเท่าไหร่ อยากบอทให้ทันคนอื่นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นึกถึง UgPhone นะครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้ description แล้วนะครับผม
ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Seven Knights RE:BIRTH ครับอยู่กับผม ZixmaOne ครับผม แล้ววันนี้ครับเราจะมาพูดถึงบิสกิตนะครับว่าบิสกิตมีประโยชน์ยังไง แล้วก็คอนเทนต์ส่วนใหญ่เป็นคอนเทนต์อะไรนะครับและประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆด้วยในส่วนของการอัพขึ้น ซี สอง ซี หก ว่าควรอัพไหมในส่วนของบางคนเนี่ยเข้าใจเลยว่ามีทรัพยากรที่ค่อนข้างจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะไปการันตีตัวอื่นที่มันอาจจะดีกว่านะครับแต่ว่าทีเนี้ยก็มาบอกข้อมูลให้รู้แล้วกันนะครับว่าการอัพ ซี สอง หรือ ซี หก อะสำคัญยังไงแล้วกันนะครับหรือว่าเอาไปเล่นคอนเทนต์ส่วนไหนเป็นคอนเทนต์ส่วนใหญ่นะครับเมื่ออัพเป็น ซี สอง หรือ ซี หก แล้วนะครับก่อนจะไปรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคลิปนี้ด้วยนะครับไปครับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เอาในส่วนของสกิลสำคัญสำคัญก่อนนะครับที่เราควรอาจจะต้องอัพสักหน่อยนะครับเพื่อจะทำให้ตัวละครใน ไอ ดี เล่นง่ายขึ้นนะครับแนะนำอยู่หนึ่งสกิลที่เราควรใช้หินอัพก่อนนะครับก็คือสกิลตัวนี้นะครับอัปเกรดอุปกรณ์นะครับสกิลตัวนี้นะครับเมื่อเราอัปเกรดสกิลโดยการใช้หินแล้วจากการเพิ่มอัตราการโจมตีจุดอ่อนนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกลายเป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทำให้เราทำของในตัวที่ติด buff ของบิสกิตง่ายขึ้นนั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นตัว recommend ในการอัพสกิลนะส่วนอื่นเนี่ยแล้วแต่เลยครับว่าจะอัพหรือไม่อัพแต่ว่าส่วนนี้สำคัญที่สุดแล้วตั้งแต่ ซี ศูนย์ นะครับบิสกิตเนี่ยมีความหลากหลายในการเอาไปลงหลายๆคอนเทนต์นะครับในส่วนของ raid นะครับก็เป็นตัวสำคัญเลยที่จะบิวตัว damage หลักให้เราจบบอสได้ไกลยิ่งขึ้นนะครับก็คือการยืนเฉยๆแล้วก็การกด buff นั่นเองนะครับไม่ต้องออกสกิลกระโดดทุบหรืออะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นมังกรไฮดราหรือว่าปีศาจวัวนะครับบิสกิตสามารถยืนได้ทุกพื้นที่เลยนะครับเพื่อที่จะ buff ตัวละครหลักอย่างเซอินปาสคาลเอสปาดานั่นเองครับ นอกจากนั้นยังไม่พอครับ buff raid แล้วก็ยังตามไป buff ในส่วนของปราสาทกิลอีกนะครับ ปราสาทแทบทุกวันเลยนะครับที่เราจะเอาบิสกิตในการ buff เพื่อ boost คะแนนให้สูงสุดนั่นเองครับ ก็ยิ่งตัว damage หลักเราอะทำของจุดอ่อนง่าย เราก็เอาไปลงในส่วนของความเสียหาย cri หรือว่าเอาไปลงในส่วน damage ได้ดีขึ้นนั่นเองครับ โดยที่เราไม่ต้องทำจุดอ่อนให้มันเต็มๆเลย มีบิสกิตตัวเดียวเนี่ยตีจุดอ่อนก็แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ boost damage กับบอสได้แรงขึ้นด้วยนั่นเองครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญหลักในการ boost คะแนนตีปราสาทเลยครับบิสกิต ซี ศูนย์ นอกนั้นยังไม่พอนะครับใน ซี ศูนย์ เนี่ยเพื่อนๆอาจจะสามารถเอาไปทุบตัวที่เป็นอมตะได้ หมายถึงว่าตัวที่ตายแล้วตื่นขึ้นมานะครับเพื่อที่จะขจัดผลของ buff นั่นเองครับอมตะเนี่ยจะเป็น buff เนาะเวลาอัศวินตัวฝั่งตรงข้ามตายแล้วตื่นขึ้นมานะครับจะมี buff ของผลอมตะบิสกิตกระโดดทุบปุ๊บหายปั๊บเลยครับอันนี้ก็จะเป็นบางคอนเทนต์ที่สามารถเอาบิสกิตไปลุยได้ไม่ว่าจะเป็นการผจญภัย การไต่หอที่เจอกับมอนอมตะเยอะๆนะครับแต่จะเป็นการสุ่มทุบ สาม ตัวนั่นเอง อันนี้ซิกมาก็ใช้ในส่วนของบิสกิต ซี ศูนย์ ตอนที่เอาไปไต่หอบ่อยนะ มันจะมีบางด่านที่แบบมันชอบติดมอนอมตะอะไรเงี้ย เอาบิสกิตกระโดดทุบก็หายไปเลยครับ และในส่วนของบิสกิต ซี สอง คุ้มอัพไหม พอเราอัพเป็นบิสกิต ซี สอง นะครับ เราจะได้ในส่วนของทีมของเราจะเพิ่มผลลดทอนการโจมตีนะครับแบบ ห้า เป้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็จะลดทอนไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทางฝั่งศัตรูต้องออกตัว damage ห้า เป้าหมายนะครับ ถึงจะได้ผลตรงนี้นะครับ ถ้าเราอัพ skill ก็จะกลายเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จะอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้เพราะเปอร์เซ็นต์ต่างกันนิดหน่อยนะครับ แล้วแต่ทรัพยากรเพื่อนๆเลย พอเราอัพมาเป็น ซี สอง แล้วนะครับ พอมีผลตรงนี้นะครับในการไต่ raid นะครับบอสทุกบอสเลยนะครับจะมีการโจมตีที่เป็น skill หลักๆกันนะครับห้าเป้าหมายแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นการลดทอน damage ห้า เป้าหมายเนี่ยใช้ได้ทุก raid เลยครับ ก็คือการอัพในส่วนของ raid จากที่เราเป็นระดับ สิบ เราอาจจะไต่ขึ้นมาเป็นแบบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้ เพราะว่าตัวละครเรามันจะตายช้าลงกว่าเดิมนั่นเองครับ และนี่ก็คือผลของการอัพเป็น ซี สอง นั่นเองนะครับหนำซ้ำยังไม่พอครับ ในส่วนของปราสาทกิลนะครับก็จะยืดหยุ่นแล้วเล่นได้ง่ายขึ้น จากที่เราอาจจะคะแนน หนึ่ง ล้านใช่ไหมครับ แล้วแบบตัวละครเราตายหมดไม่ครบ เจ็ดสิบ turn เราอาจจะยืนได้แล้วในบางปราสาทที่โดน ห้า เป้านั่นเองครับ เราก็อาจจะยืนได้ครบ เจ็ดสิบ turn เพราะผลของบิสกิต ซี สอง นั่นเองครับ อันนี้เพื่อนๆต้องตัดสินใจดูนะว่าในคอนเทนต์พวกนี้ที่ซิกมาบอกมาใน ซี สอง เนี่ยเพื่อนๆอยากจะทำคอนเทนต์ส่วนนี้หรือเปล่า แต่ถ้าไหว ซี สอง แล้วจะขึ้น ซี หก นะครับซิกมาก็จะเล่าให้ฟังเลยครับในส่วนของ ซี หก ว่าบิสกิตทำอะไรได้บ้างคอนเทนต์ไหนบ้าง พอขึ้นมา ซี หก ครับบิสกิตจะสามารถ buff พันธมิตรได้ สอง คนนั่นเอง ก็คือจาก หนึ่ง คนเป็น สอง คนนั่นเองครับคอนเทนต์ที่จะถูกอัพเข้ามานะครับในส่วนของ raid เนี่ยชัดเจนเลยครับจะเป็น raid วัวนะครับ raid วัวเนี่ยในทีมซิกมาเนี่ยจะประกอบด้วยตัว damage สองตัวด้วยกันนะครับที่สามารถ boost damage กับบอสได้ ก็คือเอสปาดากับตัวเดซี่นั่นเองครับแต่ก่อนเนี่ยจะเห็นว่าตัวเอสปาดาเนี่ยจะทำ damage อยู่คนเดียว เพราะว่าบิสกิตจะ buff ให้แต่เอสปาดาที่มี damage สูงสุดเพื่อที่จะทำ damage กับบอสนะครับแต่พอ ซี หก ปุ๊บเดซี่กลับมี damage ที่มีพลังทำลายรุนแรงตีบอสได้เป็นหลักแสนเลยครับอย่างตัวซิกมาก็ตี สองแสน สามแสนเลยนะครับในส่วนของตอนที่ ได้ buff บิสกิตนะครับอาจจะไม่ได้ buff จุดอ่อน แต่ว่าจะได้ buff ในส่วนของผลของการตีบอสเพราะว่าซิกมาจะเอาเดซี่ใส่แบบเซตที่ทำจุดอ่อนไม่ครบนั่นเองครับเลยอาจจะมีผลของจุดอ่อนบ้าง หรือว่าอาจจะไม่มีบ้างก็ตีบอสได้รุนแรงเหมือนกัน เพื่อที่จะลด turn ในการจบวัวได้เร็วขึ้นนั่นเองครับแต่บางคนอาจจะใช้ในส่วนของ Black Rose นะครับ ในส่วนของ Black Rose ก็ได้ buff ของตรงนี้ไปนะครับ เป็นตัว เอสปาดากับ Black Rose เนาะที่จะได้รับ buff ของตัวละครบิสกิตไป สอง คนนะครับ ก็จะทำให้มี damage ที่ boost บอสและจบ turn ได้ไวขึ้นนั่นเองครับอ่าจากปกตินะเราอาจจะแบบบอท raid วัวเนี่ยอยู่ที่ สาม นาทีอาจจะลดกลายมาเป็น สอง นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับ และจะทำให้อัตรา rate ในการชนะใกล้เคียง ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นั่นเองครับ แล้วนี่ก็คืออิทธิพลของบิสกิต ซี หก ต่อ raid นะครับ ก็คือ raid วัวนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นครับในบิสกิต ซี หก ครับก็จะ boost damage กับปราสาทอีกแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นการ boost damage ที่ค่อนข้างเพิ่มมาเกือบเท่าตัวเลยนะครับ เพราะว่าจะ boost ทำให้เราสามารถเอาตัวละครที่ สอง ที่เป็น damage รองนะครับ ติด buff บิสกิตได้นั่นเองนะครับทำให้คะแนนเราก้าวกระโดดเลยจากแบบเคยตีแบบ เจ็ดแสน แปดแสน นะครับ สองแสน สามแสน อย่างเงี้ยอะอย่าง สองแสน สามแสนน่ะกระโดดขึ้นมาเป็นแบบ หกแสน เจ็ดแสน ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อย่างซิกมาเนี่ยเท่าที่เคยทำนะครับซิกมาเคยตีแบบพวกปราสาททั่วไปเนี่ยนะครับในหลาย ๆ วันโดยเฉลี่ยแบบ หกแสน เจ็ดแสน นะครับ พอมีบิสกิต ซี หก นะครับ เอาตัว damage ขึ้นมาเป็น สอง ตัวนะครับทำให้ตัว damage เนี่ยนะครับได้รับ buff ของบิสกิตตีบอสรวมๆเฉลี่ยแล้วปราสาทเนี่ยล้านต้นๆเลยครับ แล้วนี่ก็คืออิทธิพลของบิสกิต ซี หก นั่นเองครับกล่าวโดยสรุปเลยนะครับคอนเทนต์ที่ค่อนข้างเห็นผลในการที่จะอัพบิสกิตขึ้นมาเป็น ซี สอง ซี หก นะครับก็คือคอนเทนต์ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการตีปราสาทกิลนั่นเองครับรองลงมาก็จะเป็น raid เนาะที่จะทำให้เราจบไวขึ้นใน ซี หก ก็คือ raid วัวนะครับส่วน ซี สอง เนี่ยยืดหยุ่นใช้ได้ทั่วไปเลยครับบางทีอาจจะเอาไปใช้ใน arena ก็ได้นะครับหากว่าเราไม่มีตัวละครจัดทีมที่ สี่ ที่ ห้า อะไรอย่างเงี้ยเอาบิสกิตมายืนเพื่อลดทอน damage ห้าเป้าอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าทุบตัวอมตะก็สามารถเอาไปเล่นได้ใน arena นะครับแต่อาจจะไม่ใช่ทีมหลักนะในส่วนของการเอาบิสกิตมายืน arena เป็นไงบ้างครับหวังว่าข้อมูลนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าอยากให้มีคลิปเล่าถึงตัวละครอื่นๆนะครับก็แค่กดไลค์กดติดตามให้ ZixmaOne หรือว่าคอมเมนต์บอกก็ได้ครับว่าอยากให้เล่าถึงตัวละครอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับว่าจากประสบการณ์ที่ใช้ตัวละครตัวนี้นะครับเขาจะมีประโยชน์ในด้านใดบ้างสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ